แล้วชาว Socialcam นี้เราก็ หลังจากที่เมื่อกี้สครับหน้าไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมา มาร์กหน้ากัน ก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ของ Jabs Whitening and Firming Mask มันจะ ช่วยเรื่องของ ให้ผิวหน้าขาวกระจ่างแล้วก็ลดริ้วรอยของใบหน้ากันนะ ตัวนี้มันเป็น ทู in วัน เป็นทางวิตามินซีแล้วก็คอลลาเจนรวมกัน อันนี้ ดีมาก นะ มีส่วนผสมของแมกกาน อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ของวิตามินซีแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยช่วย ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้แบบให้ออกไปที่ตายแล้วให้ออกไปทำให้หน้าขาวขึ้น นะ ประกอบไปด้วยวิตามินอ ีสกัดจาก โปรตีนธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ก็วิตามิน บี ช่วยลดรอยแดงอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็มาเดี๋ยวเราจะใช้ดู นะซื้ออ่ะเดี๋ยวก่อนบอกก่อนซื้อที่วัตสันนะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว ใช้เลย เป็นแผ่นนี้ อืม อืม อือหือ <laughs> ยากนิดหนึ่ง ก็ลูบนะให้ให้มัน ติดไปกับหน้าเลย มันจะเลยหน้านิดนึงไม่เป็นไร ทิ้งไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ กี่นาทีเนี่ย สิบถึงสิบห้าเอ้ยสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะ แล้วก็ค่อยออก แต่ว่าเราเป็นคนที่ใช้ของประหยัดนิดนึง ก็ทิ้งไว้เลยทั้งคืน จนกว่ามาร์กจะแห้งนะ ก็ค่อยเอาออก พอออกเสร็จแล้วนะ จะบอกวิธีให้ ก็มันจะมีพวกแบบเนื้อมาร์กอะที่แบบยังเหลือในถุงอย่างเงี้ย เนี่ยที่เหลือในถุงนะ ก็เทออกมาแล้วก็ตบใส่หน้า มันจะทำให้แบบ ช่วยบำรุงได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่โอเควันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมไปใช้กันล่ะ Jabs whitening firming mask นะ อืมบ๊ายบาย หน้ากลุ่ม นี่มันขาวขึ้นจริงๆนะ เคยใช้แล้วแผ่นหนึ่งหน้าขาวขึ้นจริงๆ บ๊ายบาย